อย่างพวกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเวลาโดนน้ำไฟมันจะดูดไหมวันนี้ถ้าเทียบมอเตอร์ไซค์น้ำมันกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยบอลคิดว่าอันไหนมันปลอดภัยกว่ากัน แต่ขี่แล้วรู้สึกมันไม่เหนื่อยนะ มันไม่ค่อยสะท้านอ่ะขี่แล้วมันนิ่มปื๊ดไม่ต้องใช้แรงเนาะ
เราไม่ต้องใช้แรง ไปกับรถ
ขายฮาร์เลย์ทิ้งดีกว่าไป
<laughs>
โยสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะฮะสำหรับสถานที่ที่จะแปลงรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเป็นไฟฟ้านะครับ ออกมาเกือบอยุธยาเลยนะฮะ นี่ฮะ STK EV นะครับ นี่รถไฟฟ้าหมดเลยนะเนี่ย ดูดิ นี่ก็สกูตเตอร์ไฟฟ้า คันนั้นไม่ใช่ สงสัยรอแปลงอยู่นะ นี่อันนี้ Storm นะครับ ข้างในนี่โห อุปกรณ์เต็มไปหมดนะฮะ ไปเราไปดูกันดีกว่า คุณปอนอยู่ไหมครับ
อ้าวอยู่นี่ครับผมสวัสดีครับพี่เวลสวัสดีครับ
โอ้ดีครับสวัสดีครับอันนี้น้องปอนนะครับ
ครับผม
เฮ้ยนี่เจ้านี้นะฮะที่เอาไปลงในโซเชียลบ่อยมากนะครับก็คือ
บ่อยมากครับ
Honda PCX
CX ดัดแปลงไฟฟ้า
เขาเรียกว่าเหยี่ยวแดงแซงทุกโค้ง
เดี๋ยวนะ <laughs> ประมาณนั้นครับ
นะครับทำไมมีรอยล้มอ่ะนี่เข้าโค้งแบบหูแนบพื้นมาแล้วแน่เลย
อันนั้นเหยี่ยวหมอบครับหมอบเกินไปหน่อยครับ
เหยี่ยวหมอบ นะฮะแรกเลยนะฮะอยากรู้ว่ารถไฟฟ้าเข้าโค้งได้เหมือนรถน้ำมันหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้กำลังทำอะไรเนี่ยพวกนี้นะ
อันนี้เป็นรถที่นำมาดัดแปลงครับถอดเครื่องยนต์ออกครับแล้วก็นำระบบมอเตอร์ไฟฟ้าใส่เข้าไปครับ
โอ้นี่มันมีรุ่นอะไรบ้างวะเนี่ย
อันนี้จะเป็น Honda Click ครับ
Honda Click
Honda Cubic
Cubic
Honda PCX
อันนี้ก็ PCX ก็คือตัวนี้
ตัวเดียวกันครับ
สำหรับตัวนี้นะฮะไอ Honda PCX ตัวนี้เวลาจะแปลงรถเป็นไฟฟ้าเนี่ย มันมีกี่แบบมันมีโจทย์ยังไงต่างกันไหมเพราะอย่างของพี่ไพศาลที่เป็นรถยนต์เนี่ยเขาก็จะมีโจทย์เรื่องของระยะทางความเร็วเหมือนกันไหม
ครับผม ครับ ครับ เหมือนกันครับเหมือนกันคือเราตั้งโจทย์แรกคือการใช้งานก่อนระยะทางความเร็วแล้วก็อยากได้รถประมาณไหนแนวไหนรถประมาณแนวไหนอะไรเงี้ยครับใช่ครับต่อมาเราก็จะดูว่ารถที่นำมาดัดแปลงเนี่ย segment เนี้ยควรจะจัดอุปกรณ์แบบไหนให้เหมาะสมกับรถ นี่ข้อที่สอง
ก็คือเรื่องระยะทางกับความเร็วก็ยังเป็นโจทย์ในการออกงบ
เป็นโจทย์หลัก ใช่ใช่ครับ
และอย่างคันนี้เนี่ยโจทย์มันคือยังไงฮะระยะทางเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่เจ้าตัว PCX นี้
อันนี้โจทย์ก็คือความเร็วต้องได้130ใช่แล้วก็ความเร็วต่อเนื่องที่เราวิ่งบนถนนจริงเนี่ยต้องอยู่ระหว่าง70ถึง100
130 เพราะจริงๆเนี่ยพูดก็พูดนะเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่ทำมาในท้องตลาดมันจะเป็นสกูตเตอร์
ครับ สกูตเตอร์ครับ
มันจะวิ่งไม่เกิน90อ่ะ
ใช่
คือจะโดนรถใหญ่ข้ามไปแดกอะเข้าใจใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
ซึ่งความจริงมันควรจะต้อง100ขึ้น
100ขึ้นคือรถเดิมของเขาอ่ะเขาวิ่งได้เท่านั้นคือ120 ครับ
เปิดดูได้ไหมขอเปิดดูได้ไหม
เปิดได้ครับเปิดได้
เปิดดูหน่อย นี่นะครับก็
นี่จะเป็นแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
เมื่อกี้ความเร็วที่130ใช่ไหมเป็น maximum speed แต่ระยะทางถ้าเราวิ่งช่วงตั้ง70ถึง100เนี่ยแบตเตอรี่ชุดเนี้ยประมาณ
ครับ
3.6 กิโลวัตต์มันจะวิ่งได้ประมาณ70ถึง90กิโลเมตรต่อหนึ่งแพ็ค
ตอนหนึ่งแพ็คอันนี้เอ้ยมันหิ้วออกไปชาร์จได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นแบต
อ๋อ
swap คือเป็นต้นแบบครับตอนนี้เป็นต้นแบบอยู่ใช่
เป็นต้นแบบก็คือแบบว่าเวลาใครอยู่คอนโดมันหาที่ปลั๊กชาร์จไม่ได้ก็
ใช่ ก็ถอดออก ครับ
หยิบขึ้นมา
ใช่ครับ
โอ้โหขอดึงหน่อยได้ไหม
มันจะหนักอยู่เพราะว่าปกติถ้า
เฮ้ยพี่ก็เล่นเวทนะ
เป็น swap จริงๆต้องไม่เกิน9กิโลครับแต่เนี้ยเราจะแบ่งเป็น2แพ็ค
รอ โอ้โหหนักจริงหนักจริงหนักจริง
จริงนะ อ่า ใช่ถ้าแพ็คเดียวจะหนักอยู่ครับ
โอ้ อ๋อ อันนี้กี่โลวะเนี่ย
อันนี้ 18 โล
18 โล
ใช่ยกได้ขนาดนี้ถือว่าเล่น weight มาจริงแล้ว
เอ้ยให้มันรู้ซะบ้าง
ถ้าเป็นของจริงแล้วแพ็คเนี้ยต้องถูกแยกเป็น2แพ็ค
โอเค
connector ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อันนี้วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ต่อหนึ่งการชาร์จ
หนึ่งการชาร์จ 70 ถึง 90 ครับ
70 ถึง 90
ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วสำหรับคันนี้นะฮะงบเท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้อยู่ประมาณ 70,000 ครับ
เฮ้ยแทบจะซื้อรถคันใหม่ได้เลยนะ
ไม่แต่ว่าทุกอย่างที่เซตมานี่คือระบบ safety อะไรทุกอย่างถ้าเทียบกับรถซื้อใหม่ก็คือเป็นแสนหลักแสนเป็นรถไฟฟ้าในหลักแสนนะครับ
ความเร็วไม่เกินประมาณ 130 สูงสุด
ใช่ครับ
ระยะทาง
ระยะทาง 70 ถึง
90 กิโล
อันนี้ขึ้นกับความจุแบตแต่ตอนนี้เซลล์แบตเรามีเซลล์เท่านี้มันก็เลยได้อยู่เท่านี้
ก็อยู่ที่งบ 70,000 ได้ด้วยสเปคโจทย์เท่านี้
ใช่ครับ
อ๋อทีนี้ขอไปดูข้างในหน่อยฮะข้างในเนี่ยเห็นมันมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ โหนี่มีชุดจำลองด้วย
เป็นชุดฝึกสอนครับ
ฝึกสอนนะฮะ
ฝึกปฏิบัติยานยนต์ไฟฟ้า
คนก็ถามว่าอย่างพวกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเวลาโดนน้ำไฟมันจะดูดไหม
ข้อหนึ่งก่อนคือถ้ายังไม่เข้าน้ำยังไม่เข้าไปในแพ็คนะครับก็คือไม่ดูดอยู่แล้วไม่ช็อตใน circuit อยู่แล้ว
ลุยน้ำท่วมได้ปกติ
คือปกติก็คือมันจะมี IP อยู่ว่ากันน้ำได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้นานเท่าไหร่
ครับ
อันนี้คือข้อที่1แต่ถ้าเมื่อเข้าไปแล้วผมก็จะมีระบบ safety อีกวัดว่าพอเจอน้ำเข้าหรือเจอไฟลงช็อตลงกาวเนี่ยเขาจะเรียกว่า insulation board
ก็คือเหมือน safety cut
มันจะวัดว่าถ้าไม่เกิดไฟช็อตหรือไฟลงกาวมันจะตัดไฟทั้งหมดเลย
คือเหมือนแบบไฟแบบว่าไฟวิ่งเกินไปภาระเยอะแบบกระโดดเกินเหมือนกระชาก
หรือว่าลงกาวนิดนึงอ่ะชนกับขั้วลบ
หรือมันช็อตนิดนึง
ช็อตนิดนึงเนี่ย insulation board ตัวนี้มันจะวัดพอวัดเสร็จมันจะตัดทั้งระบบเลย
เดี๋ยวให้ปอนช่วยอธิบายหลักการทำงานของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคร่าวๆไหนๆก็มีชุดบอร์ดนี้แล้วนะครับเริ่มต้นจากแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะ
ก็แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แพ็คครับเซลล์ที่ใช้ก็เป็น 18650 นะครับแล้วก็นำการมาแพ็คเป็นแรงดัน 72 โวลต์
นี่อารมณ์เหมือนเทสลาเลยใช่ไหม
แบตเดียวกับเทสลาเลยครับพี่
เอาเหรอ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นแพ็คแบตเตอรี่เขาเรียกโมดูล1โมดูลถ้าเป็นรถยนต์ก็จะต่อเงี้ยหลายโมดูลอันนี้เราจำลองมาแค่1โมดูล
หนึ่งโมดูลนะฮะก็จะเป็นแพ็คๆอย่างนี้
แล้วก็มาเข้ากับ BMS เพื่อจะมอนิเตอร์เซลล์ต่าง
ๆพอนี่ต่อทุบไป BMS แล้วไปไหนต่อ
แล้วก็ออกมา switch box ครับ
switch box ก็คือเป็นชุด control ไฟกำลัง
ใช่ switch box ก็จะมี relay มีระบบ pre-charge มีระบบฟิว pre-charge นี่ก็คือทำหน้าที่ค่อยๆจ่ายไฟช่วงแรกให้เข้า controller ก่อนแล้วค่อยสับไฟปุ้งให้ relay สับไฟปุ้งตอนที่แรงดันของแบตเตอรี่กับแรงดันของ controller เท่ากันแล้ว
ก็คือมันค่อยๆหมุนค่อยๆออกตัว
มันเหมือนกับ save ครับอุปกรณ์ข้างในครับปลาข้างในไม่ให้แบบมัน short circuit ตอนแรกครับค่อยๆไฟไหล
ค่อยๆไหลไป smooth smooth แล้วก็มาเข้า controller
แล้วเข้า controller
เพื่อควบคุม controller ก็คือไปควบคุมการขับเคลื่อนมอเตอร์
drive มอเตอร์
drive มอเตอร์
ใช่ครับ
แล้วมันต้องมี2หน้าจออันนี้คือหน้าจอ
อันนี้จะเป็นหน้าจอที่อยู่ติดรถ
ก็คือบอกว่าความเร็วแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับเกียร์ถอยเดินหน้าถอยหลังอะไร
และตัวนี้
อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของซอฟต์แวร์เราก็จะมอนิเตอร์ลึกลงไปอีกเช่นกระแสเท่าไหร่ความเร็วรอบมอเตอร์อยู่เท่าไหร่
อ๋อไอตัวนี้คือจะเป็นอ่านโค้ดอยู่ในนี้
ใช่แล้วก็ setting ระบบต่างๆแบตเตอรี่ก็มอนิเตอร์ได้เหมือนกัน อย่างเงี้ยครับเราก็ดูเลยว่าเซลล์ไหนความจุเท่าไหร่ ถ้ามันเสียเราไม่ต้องไปใช้มิเตอร์มาจิ้มแล้วเปิดขึ้นมาปุ๊บ
ก็รู้เลยว่าตรงไหนบอดไปเพราะว่ามัน control จาก BMS ไป
ใช่ครับครับเดี๋ยวชุดต่อไปผมจะมี
เจ๋งมากเลยนะฮะ
CAN bus อีกเป็น CAN bus Communication ซึ่งจะมี
โอ้
dashboard เป็น VCU ขึ้นมาอันนั้นก็จะลิงก์ทั้งคันเลยครับ
ก็ แสดงว่าวันนี้เทคโนโลยีของการทำรถยนต์ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ถือว่าไปไกลนะเพราะว่าวงจรเรื่อง
ใช่ครับ
circuit เนาะอันนี้ก็เป็นตัวชาร์
Charger ครับ
charger นะฮะอันนี้เป็น CCS Type 2 นะครับนี่ขอลองเล่นหน่อยนะฮะ
Type 2 ใช่ครับ ครับ ได้ก็
อันนี้สมมุติเป็นคันเร่งใช่ไหมอันนี้คือเหยียบเท้า
คันเร่งพี่ เข้าเกียร์ก่อนใช่
ต้องเข้าเกียร์ก่อนอันนี้เกียร์ D
ครับ
เกียร์สวิตช์นะฮะ
ผมเข้าเกียร์ D ให้
เกียร์ D ฮะเราเตรียมออกตัวกัน
ครับ จะเห็นความเร็ว
เดี๋ยวเราจะกดพร้อมกันดูนี่อันนี้จะหมุน อ๋อ กูจะตื่นเต้นทำไมเนี่ยเหมือนเด็กเล่นเลย
<laughs> นี่ก็จะความเร็วรอบมอเตอร์ครับจะเห็น
เหยียบ อ๋อ ความเร็วรอบ 320อ๋อนี่ถ้าเหยียบค้างก็จะค่อยๆรักษาความเร็วอย่างนี้
กระแส ใช่ ใช่ครับ
ก็คือ controller เป็นตัวสั่ง
ตัวสั่ง
เอาถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังก็จะเป็นตัว R ตามรถปกติตัวนี้จะเป็นติดลบครับ
อ๋อตัวนี้จะเป็นติดลบ รอบติดลบนี่ไงหมุนถอยหลัง
มันจะหมุนช้าลง ครับเพราะกดเท่ากันนะครับแต่ว่าความเร็วรอบมอเตอร์ต่ำ
เพราะจริงถอยหลังความเป็นจริงก็คงไม่ต้องถอยเร็วมากนะมึงจะขับถอยหลังสัก120ก็ไม่ไหวพี่ว่าไอ้ชุดนี้มันทำให้คนเข้าใจง่าย
ใช่
ดีจังเลยฮะ
มันรวมไปถึงว่าถ้าสวิตช์ไหนเสียครับอย่างสวิตช์เบรกเนี่ยเบรกเสียสวิตช์คันเร่งเสียมันก็จะขึ้นบอกด้วย
อะไรเสีย โอ้โหตัวนี้ก็บอกก็เหมือนเสียบไอ้อะไรนะ
ใช่
ECU ลงเวลาเช็คว่าเอ้ยตรงไหนเสีย
ใช่ครับเหมือน OBD รถใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวขอไปดูอุปกรณ์ข้างหลังนะดูทำไมมันอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ได้เลยครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในรถไฟฟ้าทั้งหมดเลยส่วนประกอบหลักๆก็จะมีมอเตอร์หน้าจอ connector BMS เครื่องชาร์จครับ
แล้วไหนเมื่อกี้ในไอตัว safety อะไร
safety จะเป็นบอร์ดนี้ครับอันนี้ VCU ที่เรากำลังทำอยู่ในนี้เราก็จะ detect ของทุกอย่างเลยเหมือนที่ผมบอก detect controller
ว่าไฟช็อต
charger ใช่ครับ
load อะไรเงี้ยก็จะตัดไฟให้
ใช่มีระบบที่เป็น installation board ที่วัดไฟลงโครงก็มีครับ
เผื่อบางคนคนที่ดูบางคนถ้าไม่ได้มีความรู้อาจจะไม่ได้เข้าใจเอาเป็นว่าพี่อยากรู้เอาคำถามสั้นๆเลยวันนี้ถ้าเทียบมอไซค์น้ำมันกับมอไซค์ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ ครับ
บอลคิดว่าอันไหนมันปลอดภัยกว่ากัน
คือถ้ามุมมองของผมมันยังใกล้เคียงกันอยู่ครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเพิ่งเริ่ม
ครับ
แล้วว่าอุปกรณ์เราก็เพิ่งให้มันเสถียรปรับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนใกล้เคียงกับรถน้ำมันแล้วแต่ว่าถ้าถามว่าควรจะเวทว่าอะไรปลอดภัยกว่ากันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์และการออกแบบของยี่ห้อแต่ละแบรนด์อีก ครับครับ
แต่ก็ปลอดภัยเท่ากับน้ำมัน
แต่ปลอดภัยเท่ากันครับไม่ต้องห่วง
ลุยน้ำได้เท่ากัน
ได้เหมือนกันครับเพราะว่าทุกค่ายแต่ละค่ายเนี้ยเรื่องลุยน้ำเรื่องไฟช็อตเนี่ยเขาเป็นพื้นฐานแล้วปกติ
ใช่เพราะว่าเวลาเราทำรถขึ้นมาเขาก็ต้องเทียบมาตรฐานกับรถน้ำมันเป็นหลัก
ครับ ครับใช่ครับ
เพราะอย่างน้อยมันต้องเทียบเท่าเนาะโหนี่คันนี้นะอันนี้ก็กำลังแปลงใช่ไหม
คันนี้ใช่ครับเราดึงเครื่องออกเมื่อวานแล้วก็จะใส่เป็นมอเตอร์ที่อยู่ตรงกลางรถครับ
นี่กำลัง โอ้นี่ โอ้ อ๋อปกติพี่เคยเห็นมอเตอร์ที่มันมีทั้งแบบว่าเป็นดุมล้อ
ครับ
กับมอเตอร์กลางรถ
ตรงนี้ก็ได้ครับพี่เวลมีให้ดูอยู่
ก็คือเป็นมอเตอร์ดุมล้ออย่างนี้นะครับ
มอเตอร์ดุมล้ออันนี้มอเตอร์กลางรถ
แล้วก็เป็นมอเตอร์กลางรถที่ต้องใช้สายพานเอา
ใช่ครับ
ไอ้นี่ไงที่
อันนี้ก็จะมีอัตราทดเข้ามา เป็นเฟืองเป็นสเตอร์เป็นอะไรเงี้ยครับเข้ามาแต่ถ้าแบบนู้นก็อยู่กับยางเลย
อ๋อ อยู่กับยางเลย
ซึ่งตอน maintenance ก็ง่ายมากไม่มีอะไรเปลี่ยนยางเดียว
ก็คือเปลี่ยนล้อออกไปเลยจ
<laughs> เปลี่ยนยางอย่างเดียวถ้ามันเสียก็เปลี่ยนล้อ
บสบายใจนะครับก็พอเห็นคร่าวๆนะฮะ
ครับ
อยากรู้ว่าสมรรถนะมันเป็นยังไงไปลองเลยดีกว่าได้ไหม
ได้เลย ลองกันดีกว่า
แล้วเดี๋ยวจะพาไปลองเติมไฟด้วยว่ามันสามารถใช้ตามจุดชาร์จได้จริงๆหรือเปล่า
ใช่เราจะไปเติมที่ Type 2เลยที่เป็น Public Charge
โอ้โห
เป็นฐานะเลย
ดีนะไปดูของจริงดีกว่าฮะเดี๋ยวเราพร้อมจะออกไปลองกันแล้วนะฮะแต่งตัวก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปปลายทางระยะทางประมาณกี่กิโลนะ
ประมาณ20 โล
20 โลนะครับเดี๋ยวเราไปจุดชาร์จกัน เราก็มาถึงตู้ชาร์จนะครับนี่ชาร์จเปิดใช่ไหมเนี่ย
ใช้ได้ครับกระพริบเขียวอยู่
อ๋อเปิดได้อ๋อนี่มีไฟกระพริบสีเขียวอ๋อเป็น
ครับ AC Type 2 ครับใช่ครับ
Type 2อ๋อนี่เป็น AC ธรรมดา
AC ธรรมดาครับ
รถนี่รับ DC ชาร์จได้ไหมหรือว่าเฉพาะ AC อย่างเดียว
ช่วงนี้จะเป็น AC อยู่ครับ
AC อยู่
เพราะว่าตู้ DC ยังไม่ค่อยมีแต่ต่อไปเราทำโปรโตคอลเราไว้แล้ว
แล้วงี้ปกติตอนที่เราขี่ออกไปต่างจังหวัดเนี่ยทำยังไงอะ
ก็มี2วิธีครับคือเสียบเข้ากับ Public Cable ก็คือตู้สาธารณะอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนที่ผมเตรียมมาสำรองไว้
อันนี้นี่เขาเตรียมมาแล้วนะครับอีกคันหนึ่งก็คือเป็น
ใช่ใช่ เป็นแบบ swap
swap เลยไม่ต้องรอ
ครับ ไม่ต้องรอ
อันนี้ก็คือกล่องหนึ่งก็90โลเหมือนกันแล้ววิ่งได้
เอาระยะทางไงพี่
ระยะทาง
ระยะทาง90โล
โอเคก็คือ 90โลก็โลก็2อันก็180โล
น้ำหนัก 18โล 180กิโล
อ๋อแต่ขี่แล้วรู้สึกมันไม่เหนื่อยนะมันไม่ค่อยสะท้านอ่ะขี่แล้วมันนิ่มปื๊ดไม่ต้องใช้แรงเนาะ
เราไม่ต้องใช้แรง ไปกับรถ
ขายฮาร์เลย์ทิ้งดีกว่า เฮ้ยไม่ได้ใจรักไอ้เงี้ยไม่ได้ใจมันรัก
<laughs> ใจรักนะครับ ช่วงล่างโอเคไหมพี่
เฮ้ยช่วงล่างโอเคเบาสบายนะฮะเมื่อกี้อัดสูงสุดได้ประมาณ140อ่ะ
140เนี่ย
รู้สึกเหมือนแทบบินนะฮะรู้สึกแบบเบาเอ้ยทำไมคือพอมันเปลี่ยนเครื่องมันเบาขึ้นป่ะ
<laughs> เบาขึ้นครับเบาขึ้นไปประมาณ 12โล 2-3โลประมาณนี้ครับ
อ๋อเบาขึ้นประมาณกี่โลอ่ะ 12 โลมันก็เลยรู้สึกว่าพอ140 120 103นี่มันรู้สึกเบาแล้วหน้านี่เบาเลย
ใช่ครับ ใช่แต่ใน segment ของรถตัวนี้เขาทำมาความเร็ว103 104นี่ก็เป็นเหมือนกันครับต่อให้เครื่องยนต์ก็เป็นเพราะว่าตัวรถเองเขาออกแบบด้วยความเร็วเท่านั้นครับ
ไปงั้นเรามาชาร์จดีกว่าฮะเดี๋ยวเราจะเสียบชาร์จจากตัวนี้นะฮะเต้ารับไอดีเขายังทำไม่เสร็จนะครับอันนี้เป็น
ครับ
prototype หรือบ่อยอ่ะ
หรือบ่อย <laughs> แล้วก็เสียบนี่เลย
แล้วก็เสียบ CCS Type 2
ให้ทูเข้าไป
โอเค
เสียบปุ๊บแล้วเราก็ไปเสียบที่ตู้ครับ ตู้เราก็ดูว่าสีเขียวกระพริบอยู่คือมันใช้ได้อยู่ ไฟออกปกติเปิดแล้วก็เสียบเลย ถ้าเข้าปุ๊บมันก็จะกระพริบงี้
กึกกึกกึกอันนี้คือมันคุยกันอยู่
มันกำลังคุยโปรโตคอล
อ๋อนี่เขียวแล้ว
พอดังปุ๊บคือ delay มันสับแล้ว
ก็ป้อนไฟแล้ว
ป้อนไฟ
แล้วงี้พี่จะรู้ได้ไงว่ามันเต็มไม่เต็มอ่ะ
เต็มไม่เต็มจริงๆจะมีสายขึ้นมาบอกที่หน้าจอแต่ผมยังทำไม่เสร็จก็ดูที่พัดลมหรือว่าที่ไฟตรงนี้ก็ได้
ไฟตรงนี้
ใช่ถ้าพัดลมทำงานก็คือเครื่องทำงาน
เวลาชาร์จมันจะมีความร้อนนะ
ใช่ครับ
อันนี้ชาร์จประมาณ
อันนี้2ชั่วโมงครับ
2ชั่วโมง
ใช่เพราะ
ไอแบตลูกนี้นะ
ถ้าหมดเลยนะพี่หมดเลย2ชั่วโมงแต่ถ้าครึ่งหนึ่งแบบเมื่อกี้ก็ชั่วโมงนิด
ๆก็เหมาะกับสำหรับแบบขี่แบบระยะทางใกล้ๆที่เราคาดการณ์ได้
ไม่ต้องพกแบตไป
ไม่ต้องพกแบตไปอย่างน้อยกลับมาคืนนึงก็ชาร์จ
ใช่นี่ก็เป็น2ตัวเลือกให้เห็นว่ารถดัดแปลงนะสามารถทำระบบที่เป็นสับเปลี่ยนก็ได้หรือเป็นระบบชาร์จกับ Public Cable ที่เป็น Station Charge ก็ได้ครับอาจจะมีเป็น DC Quick Charge ในอนาคต
ก็เดี๋ยวต้องมาลองดู
มาทำอีกระบบหนึ่งให้เป็น3ระบบไปเลย
เมื่อกี้เรา ชาร์จไปแป๊บเดียวนะครับตอนนี้วิ่งไปหายไปประมาณ2ขีดนะฮะเมื่อกี้เรา ออกมาเนี่ยเลยขีดกลางนะอันนี้ลงต่ำกว่าขีดกลางไป หายไป2ขีดนะครับเดี๋ยวเรา
ครับ
swap แบตนะครับเพื่อความชัวร์
18 กิโลเมื่อกี้
น้องๆบอกว่าจริงๆมันสบายอยู่แล้วบอกอยากให้เห็นว่า swap แบตเป็นยังไงหรือสลับแบตเตอรี่นะครับคือเพราะเป็นพวกรถไฟฟ้านะฮะข้อเสียคือพอเวลาแบตเตอรี่ใกล้จะหมดอะความแรงมันจะลดลง ฮึบ ใช่เบา
<laughs> ต้องแยกเป็น2แพ็คกับพี่เหมือนที่ผมบอกครับ
อันนี้ก็เท่าลูกเท่ากัน
เท่ากันครับเหมือนกัน
อ๋อข้างล่างนี่ฮะอันนี้ข้างล่างก็ทำเป็นฐานอย่างนี้
ครับ
ไว้สำหรับสลับแบตเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เอานี้ใส่ เย็นนี้ไม่ต้องยกเวทแล้วกูเนี่ย
<laughs> แล้วก็เสียบได้เลยพี่ เพราะว่านี่จะมีระบบ
เสียบ
safety อยู่แล้วเสียบจะไม่ช็อตจะไม่อะไรเลย
อุ้ยไม่ใช่
ยัง <laughs> ดันให้สุดเลยครับผม
ทำให้ตื่นเต้นไปงั้นแหละ โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่ไปต่อ
ไว
ก็เอาล็อกเข้าที่เดิมก็ได้ครับ
อ๋อล็อกเข้าที่เดิม
แล้วก็ปิดเลย
นี่ดู แบตขึ้นมาแล้ว
ครับ
เต็ม
จะเต็มเลย
อันนี้แบตอะไรอ่ะแบตเป็นอะไรลิเธียม
เป็นลิเธียมไอออนครับ
ลิเธียมอะไร NMC
NMC ใช่
สุดยอด
ลิเธียมไอออน NMC 72 โวลต์ 50 แอมป์
72 โวลต์ 50 แอมป์
ครับผม
ในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับ ก็ถือว่าเราไปขี่มาลองขี่นี่ก็ตีไปเกือบ60
10
โลเนาะ
60-70 โล
ก็เป็นว่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะผมอยากบอกเลยว่าการแปลงรถน้ำมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันให้สมรรถนะที่ถือว่าใกล้เคียงรถน้ำมันเลยทีเดียวนะไม่ได้ด้อย
ไม่ด้อยกว่าแน่นอน
นะไม่ด้อยแล้วสำหรับใคร
อัตราเร่งดีกว่าด้วย
อัตราเร่งดีกว่าเมื่อกี้บิดแล้วพุ่งปื๊ดเลยนะถ้าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วเขาสนใจอ่ะ
<laughs> จริง ครับ
เขาอยากจะแปลงบ้างเนี่ยเริ่มต้นในการแปลง
ครับ ครับ
รถน้ำมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ถ้า step เริ่มต้นก็อยู่ประมาณ40,000 นิดๆนะครับ
40,000 นิดๆอยู่ที่สเปคไหนความเร็ว
อยู่สเปคความเร็วประมาณ80ประมาณนี้ครับระยะทางที่40-50
80 ใช่ไหมฮะ
กิโลประมาณนี้ครับ
เริ่มต้นประมาณ 40,000 ก็ถือว่า
ใช่ครับ
ราคาไม่แรงถ้าเทียบกับรถยนต์แปลงเป็นไฟฟ้านี่เป็นแสน
ไม่แรง ใช่ครับ
อันนี้เป็นมอไซค์เนาะคนน่าจะเข้าถึงได้ง่ายนะครับรูดบัตรได้แล้วถามนิดนึงว่าไอ้เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยตัวนี้นะฮะมันได้รับการรับรองได้คุยมีหน่วยงานอะไรเข้ามาดูแลไหม
เป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ก็เราทำงานวิจัยร่วมครับกับ
ร่วมกับทางหน่วยงานไหนบ้าง
หน่วยงานวิจัยก็มีทางมหาลัยทางสวทชเองอย่างเงี้ยครับ
สวทช.ด้วยนะครับก็ฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนี่ก็คือถูกคิดมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกคิดมาใช่แล้วก็มีการ test ด้วย ซึ่งอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็จะให้ทางแลบช่วย test ให้เพราะเราไม่มีเครื่องมือครับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าฝากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยเนี่ยอยากจะลองแปลงนะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยวันนี้จะบอกว่านึกว่าจะทำก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้เพราะอีกหน่อยต้องจดทะเบียนอันนี้จดทะเบียนได้แล้ว
ครับ ใช่ ใช่ครับ จดได้ครับจดได้
ก็มันก็ต้องมีเรื่องของมาตรฐานไม่งั้นมันจดไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ใครคิดเห็นยังไงนะสำหรับการแปลงรถน้ำมันเป็นไฟฟ้าเนี่ย
มันเป็นไฟฟ้าครับ
ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ที่ด้านล่างนะโดยเฉพาะตอนนี้ Honda PCX ก็คือโมเดลที่นิยมนะฮะ
นิยม
เอารถนี้มาทำด้วยเฮ้ยปอนเดี๋ยวพี่จะเอาชาลีมาแปลงเป็นไฟฟ้านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาฝากติดตามนะครับใน EP หน้าจะเอาตัวนี้มาสเปคง่ายๆก็ความเร็วเอาไม่เกินสัก60ระยะทางประมาณสัก20โลพอขี่ไปซื้อกับข้าวหน้าหมู่บ้านนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองดูกันใน EP หน้านะฮะถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะมารอดูคันนี้กันว่าจะงบเท่าไหร่ ไป